I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไม่เคยขัดจะได้ตลอดนุนเยสทุ่มสุดตัวเสมอกับทีมชาติสองสิ่งสะท้อนจากสิ่งที่พูด ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับดาร์วินนูเยสระบุทุ่มสุดตัวเสมอนะครับกับนำทีมชาติอุรุกวัยโดยสองสิ่งที่สะท้อนจากสิ่งที่พูดออกมาวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับดาร์วินนูเยสดาวยิงจากค่ายหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกภายใต้การนำทัพของเจอร์เก้น คล็อปป์เทรนเนอร์ชาวเยอรมันระบุทุ่มสุดตัวเสมอกับทีมชาติอุรุกวัยโดยสองสิ่งที่สะท้อนจากสิ่งที่พูดออกมาเป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าสิ่งที่สะท้อนคำพูดออกมาข้างต้นถึงการที่ตัวเขาทุ่มเทเสมอเพื่อทีมชาติโดยการทำไป1ลูกกับ1แอสซิสต์ในเกมที่ชนะสำหรับบราซิล 2-0 ซึ่งการกำชัยชนะเหนือทีมคู่แข่งครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกในรอบ 22 ปีเลยทีเดียว ล่าสุดนูนเยสออกมาเปิดเผยว่าผมพยายามเสมอเพื่อทีมชาติรวมถึงทุกคนอีกด้วยเราเอาชนะบราซิลที่มีทีมแข็งแกร่งเป็นครั้งแรกในรอบ 22 ปีนี่คือชัยชนะประวัติศาสตร์ส่วนผมก็ต้องทำงานหนักเสมอเพื่อให้ได้ลงเล่นในตำแหน่งเบอร์ 9 มันไม่ใช่ว่าจู่ๆผมก็ได้มันมา แต่มันก็เป็นความพยายามของผมที่ทุ่มเทอย่างหนักผมทุ่มเททุกอย่างลงไปในสนามจนเป็นตะคริวแต่ผมก็มีความสุขกับชัยชนะในเกมนี้ ลิเวอร์พูลเล็งมูเซียล่าเสริมทัพลิเวอร์พูลเล็งมูเซียลานะครับกองกลางของไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสนใจคว้าตัวจามาสมูเซียลากองกลางจากไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพหลังนักเตะต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและยังไม่ได้ตัดสินใจต่อสัญญากับไบเยิร์นมิวนิกของทางลิเวอร์พูลของเราก็ตกเป็นข่าวสนใจที่จะเซ็นสัญญากับจามาสมูเซียลากองกลางจากไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพ จากการรายงานของคริสเตียนฟอลนะครับหัวหน้าข่าวสายฟุตบอลของบิล สื่อเยอรมันที่ระบุว่านักเตะยังไม่ได้หารือกับแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันไบเยิร์นมิวนิกเรื่องการตัดสินใจใหม่โดยสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในปี 2026 ก่อนหน้านี้หงส์แดงก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเลรอยซาเน่ปีกของไบเยิร์นมิวนิกอีกด้วย โดยคาดกันว่าอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเข้ามาแทนที่โมฮาเหม็ดซาลาห์ในระยะยาว โดยตามรายงานของบิลนั้นลิเวอร์พูลพร้อมที่จะเดินหน้าเข้าหามูเซลาหลังจากที่เรื่องการตัดสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแห่งแคว้นบาวาเรียยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดซึ่งมันก็เป็นสถานการณ์ที่อันตรายสำหรับบาเยิร์น เป็นที่เชื่อกันว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือใหญ่ของลิเวอร์พูลนั้นเป็นแฟนบอลตัวยงของนักเตะในวัย 20 ปีและอยู่ในการเฝ้าติดตามของทีมจากแอนฟิลด์เป็นระยะเวลานานส่วนประเด็นของการเจรจาระหว่างนักเตะกับต้นสังกัดนั้นน่าจะเกิดจาก 2 ปัจจัยด้วยกันปัจจัยแรกก็คือผลงานโดยรวมของทีมในการนี้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นปัจจุบันทีมของโทมัสตูเคิลอยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนบุนเดสลีกาแข่ง 7 นัดมี 17 แต้มตามหลังไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและสตุตการ์ดที่แข่งเท่ากันแต่มีคะแนน 19 คะแนนและ 18 คะแนนตามลำดับ ปัจจัยที่2นะครับมีการกล่าวกันว่ามูเซียล่านะครับกังวลว่าเขาจะไม่รับการการันตีว่าเป็นผู้เล่นตัวเลือกแรกๆของทีมโดยบิลอ้างว่านักเตะสร้างผลงานที่คู่ควรกับ Man of the Match ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่หลังจากนั้นถูกโทมัสตูเคิลจับนั่งตัวสำรองเฉยเลยในเกมบุนเดสลีกาเยอรมันนัดพบกับไฟบวกอย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับการแข่งขันอันดุเดือดเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของมูเซียล่าอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากหลายสโมสรดังทั่วยุโรปต่างจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทีมจากอังกฤษนั้นสามารถใช้ไรอัน สกาเฟนแบร์กเป็นอาวุธลับในการไล่ล่าตัวกองกลางดีกรีทีมชาติเยอรมนีรายนี้เข้าสู่ทีมเนื่องจากทั้งคู่เคยเล่นด้วยกันก่อนที่แข้งฮอลแลนด์จะย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์นะฮะโอ้โหไพ่ลับจริงๆ หงส์นำโด่งทีมที่ลงเล่นเกมเที่ยงวันมากที่สุดหลังเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลมีโปรแกรมต่อไปในการเจอกับเอเวอร์ตันซึ่งจะเตะกันตามเวลาประเทศอังกฤษ 12.30 น.เที่ยงครึ่งดูจากสถิติแล้วหงส์แดงเป็นทีมที่ต้องเล่นเวลาเที่ยงวันมากที่สุดหลังผ่านช่วงพักเบรกทีมชาติโดยนับตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เป็นต้นมาลิเวอร์พูลลงเล่นไปแล้วมากถึง 13 ครั้ง โดยอันดับทีมพรีเมียร์ลีกลงเล่นตามเวลาประเทศอังกฤษ 12.30 น.หรือเที่ยงครึ่งหลังพักเบรกทีมชาติตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 มีดังนี้ อันดับที่ 1 ลิเวอร์พูลของพวกเราครับลงเล่นไป 13 เกม อันดับที่ 2 มี 3 ทีมนะครับเชลซีแมนซิตี้และสเปอร์มี 5 เกมเท่ากัน อันดับที่ 5 นะครับมี 3 ทีมอาร์เซนอลเอเวอร์ตันแมนยูลงเล่นไป 4 เกม อันดับที่ 8 มี 4 ทีมนะครับคริสตัลพาเลซฟูลลัมนิวคาสเซิลเวสต์แฮมโดยลงเล่นเท่ากัน 2 เกม ในฤดูกาลที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลมีผลงานย่ำแย่นะฮะในเวลาที่ต้องเล่นในวันเสาร์ตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยโดยเล่นไป 6 เกมไม่ชนะเลยเสมอ 3 แพ้ 3 ก่อนซีซั่นนี้จะมาคว้าชัยได้แล้วนะครับหลังบุกไปชนะวูล์ฟแฮมป์ตันได้ 3-1 ถึงถิ่นมิลเลนกาวสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาโดยถูกนำไปก่อน 1-0 นะครับโดยผลงานของลิเวอร์พูลลงเล่นตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วมีดังนี้ เสมอฟูลแลม 2-2 เสมอเอเวอร์ตัน 0-0 แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 เสมอเชลซี 0-0 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 1-0 แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-1 นะครับโอ้โห ก็เป็นผลงานไม่ค่อยดีนักนะฮะ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้พูดถึงเจอร์เก้นคล็อปไว้อย่างนี้ เจอร์เก้นคล็อปไม่เพียงแต่เป็นเปรียบเสมือนเป็นพ่อสำหรับผมในฐานะผู้จัดการทีมเขาเป็นเหมือนกับคุณครูที่แย่และผมก็หมายความอย่างนั้นในแง่ ที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ไปเพราะนั่นคือคำที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วจริงๆถ้าให้ผมอธิบายแล้วก็คุณต้องกลับไปนึกถึงตอนสมัยเรียนคุณจะจำคุณครูคนไหนมากที่สุดไม่ใช่คนที่ทำให้ชีวิตของคุณเป็นเรื่องง่ายแน่ๆสำหรับคุณและไม่เคยคาดหวังอะไรจากคุณไม่ ไม่ใช่ครูแบบนั้นแต่คุณจำครูที่ไม่ดีกับคุณคนที่คอยเข้มงวดกับคุณได้คนที่กดดันคุณและทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือครูที่ทำให้คุณดีขึ้นใช่ไหมล่ะและนั่นคือเจอร์เก้นคล็อปป์เขาเป็นแบบนั้นสำหรับผมเขาไม่พอใจที่จะให้คุณเป็นนักเรียนเกรดบีรู้ไหมเจอร์เก้นคล็อปป์ต้องการอะไรเขาต้องการนักเรียนเกรด A บวกแต่เขาไม่ต้องการมันเพื่อตัวเขา แต่เขาต้องการให้คุณเป็นแบบนั้นเพื่อตัวคุณเองเขาสอนผมมากมายหลายๆเรื่องเมื่อผมมาถึงดอร์ทมุนด์ผมต้องการทำทุกอย่างอย่างรวดเร็วการจ่ายบอลที่แข็งแกร่งสัมผัสเดียวเท่านั้นเจอร์เก้นคล็อปป์แสดงให้ผมใจเย็นลงสัมผัสบอล2ครั้งหากจำเป็นซึ่งนั่นมันก็ค่อนข้างขัดกับธรรมชาติของการเล่นของผมโดยสิ้นเชิงแต่ไม่นานนักผมก็ทำประตูได้มากมายขึ้นเมื่อผมทำสิ่งนั้นได้สำเร็จเขาก็ทำให้ผมเร่งความเร็วขึ้นอีกผมสัมผัสเดียวปังยิงประตูเขาชะลอความเร็วให้ผมได้เรียนรู้จากกับการเร็วขึ้นมันฟังอาจดูเรียบง่ายแต่มันก็เป็นอะไรที่อัจฉริยะจริงๆสำหรับผม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 19 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ